น้ำค้างรู้ไหมครับว่าเวลาผมกินเนี่ยผมสั่งไม่ยั้งเลยนะน้ำค้างเลี้ยงไหวเหรอ
ไหวสิคะ สั่งเลย
โอเคน้องครับสั่งอาหารครับ
อืม
อะไร
เอาคาโบนาร่าค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวแก้วหนึ่ง
ผมเอานี่ครับ แล้วก็นี่ครับ
ปันสุขทำอะไรคะ เต้นเหรอคะ ฮะ
เนี่ยเป็นหนึ่งน่าจะมาด้วยนะ จะได้ช่วยกันคิดท่าเต้นสำหรับโชว์ครั้งหน้าเนี่ย
ไม่ยอมคุยจะมองแต่กล้อง
ตอนเนี้ยผมยังกดดันอยู่เลยอ่ะ น้ำค้างพอจะมีไอเดียเจ๋งๆ
ปันสุข
ไหมครับ น้ำค้างครับ
คะ
ปันสุข
ฟังที่ผมพูดหรือเปล่าครับ
ฟังค่ะ
ปันส
เดี๋ยวุน้ำค้างขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ข เอ้ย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 
ว้า เหนื่อยเลย
เย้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 เย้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 
ฉันต้องถามเธอ มาแค่สองคนนะ
เย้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 
แกทำไมต้องบอกกับฉันแบบเนี้ย
ฮ่า
มีเรื่องอยากจะคุยกันแค่สองคนเหมือนกัน
ปันสุขชอบเต้นนะคะ ปันสุขชอบเต้น ใครมาหาตอนหนูแบตหมดก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้หนูแบตเต็มแล้ว ส่งเสียงหน่อย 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 เย้ สวัสดีค่ะปันสุข สวัสดีค่ะปันสุข สวัสดีตอนเย็นนะคะ คมบังวา คมบังวา
โอ้ดูเสียงตีปู
ปันสุขสบายดีไหมคะ
เอ้ย
โอเกงกิเดสกา เอ้ยยิ้มหวานอย่างนี้แสดงว่าสบายดีใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
เออสบายดีนะ
ฉันไม่อยากให้บรรยากาศผิดปกติ
สบายดีค่ะ Hi 元気です
เธอจะฆ่าฉันค้างทำไมล่ะ
ปกติ
เย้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 
สถานการณ์แบบนี้มันไม่ปกติแล้วล่ะ
เย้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 
ก็ไม่เกี่ยวนะ
บายบา
มันไม่มีอะไรหรอก
ย
แค่น้ำค้างคิดว่าฉัน